สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกันนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าข่าวดีรับปีใหม่นะ ธันวาถึงมกรานะประมาณ2 เดือนเนาะ นะ คุณจะได้รับข่าวดีอะไรบ้างนะชาวราศีกันนะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะเปิดไพ่พระพิฆเนศก่อนนะคะ เพื่อเอาฤกษ์เอาชัยเนาะเอาไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาก่อนนะคะ แล้วก็ ดูซิว่าพระพิฆเนศนะคะ จะให้พรหรือว่าบอกข่าวดีอะไรกับคุณบ้างนะคะ มาดูกันเลยมาขอพลังงานของชาวราศีกันลัคนากันนะคะ มาข่าวดีอะไรหรือพรอันใดนะคะ ที่พระพิฆเนศนะจะประทานให้กับคุณนะ มาเลย Spiritual Quest นะ Spiritual Quest คือการมองไปข้างหน้านะคะ การมองไปข้างหน้า มีจุดมุ่งหมาย หรือการทำอะไรที่มีเป้าหมายนะคะ มุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจกับในสิ่งที่ทำด้วยนะคะหรือว่า เขาเรียกว่าอะไร ให้รู้จักแสวงหานะคะ แล้วก็ เดินไปตามเป้าหมาย นะ แสวงหา สิ่งที่ดีที่สุดเข้ามาในชีวิต แล้วก็ มุ่งเป้าพุ่งเป้าไปตามเป้าหมายนะคะเพื่อให้ได้ชัยชนะกลับมาแบบนี้เป็นต้น นะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูใบต่อไปนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าพระพิฆเนศนะจะบอกข่าวดีอะไรอีกนะคะ หรือว่าไพ่พระพิฆเนศบอกอย่างนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวคุณจะเห็นทางออก คุณจะเห็นจุดมุ่งหมาย คุณจะเห็นทางที่คุณจะต้องเดินไปว่าคุณจะเดินไปทางไหน คุณควรจะไปทางไหน คุณจะดำเนินชีวิตไปทางไหนนะคะ เนี่ยพระพิฆเนศจะบอกคุณแบบนี้ มาดูต่อนะคะ ข่าวดีหรือพรที่พระพิฆเนศจะบอกคุณ openness นะ ให้เปิดใจทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะ การที่คุณจะเห็นทางออกได้นะคะ คุณต้องเปิดใจให้กว้างนะ เปิดใจให้กว้างแล้วก็เรียนรู้ในสิ่งที่คุณจำเป็นจะต้องเรียนรู้นะคะ เปิดใจรับฟังความคิดเห็น รับฟังสิ่งต่างๆนะคะ เปิดใจให้กว้าง แล้วคุณจะพบทางออกที่ดีในชีวิตนะ คุณจะพบสิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิตของคุณน่ะนะคะ ประมาณนี้ มาพระพิฆเนศจะบอกอะไรอีกนะคะ โอ้โห สุดท้ายแล้ว prosperity นะคะ ความร่ำรวยนะ ความร่ำรวยการประสบความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ ความเขาเรียกอะไรอะ อุดมสมบูรณ์อันนี้มันสุดๆแล้วนะไอ้ไพ่ใบนี้นะคะ สุดๆแล้วนะคือเป็นไพ่ที่ร่ำรวยมากๆนะคะเป็นไพ่ที่เขาเรียกอะไรอะ เป็นความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองนะคะการทำมาค้าขึ้นไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ อย่างเงี้ยนะคะ มันจะประสบความสำเร็จมันจะมีการก้าวผ่านไปสู่สิ่งใหม่ๆสู่สิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิตเลยนะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองเป็นช่วงทำมาค้าขึ้นเป็นช่วงเศรษฐกิจดีเป็นช่วงฟื้นฟูทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะเตรียมรอรับความร่ำรวยนะชาวราศีกันลัคนากันนะคะคุณโชคดีมากเลยอะได้ไพ่ดีๆจากพระพิฆเนศนะคะ โอเค เดี๋ยวมาต่อกันที่ไพ่ Oracle นี่นะโอเค เดี๋ยวมาดูกันว่าข่าวดีรับปีใหม่นี้นะจะมีเรื่องราวใดๆที่คุณจะได้รับบ้างนะข่าวดีอะไรหรือว่าไพ่จะออกมาเตือนก็ได้นะมาเตือนก็ได้นะอย่าอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นอะไรเงี้ยแล้วชีวิตจะดีประมาณนี้นะมาดูนะคะข่าวดีอะไรอีกที่คุณจะได้รับชาวราศีกันลัคนากันมา ห้าไม้เท้ามาเลยใบแรก <laughs> คุณเป็นช่วงฟุ้งซ่านปะ บางคนฟุ้งซ่านนะบางคนฟุ้งซ่านบางคนเป็นช่วงคิดมากบางคนเป็นช่วงมีความขัดแย้งในตัวเอง นะเกิดความขัดแย้งขึ้นในตัวเองฟุ้งซ่านคิดมาก ระวังการ มีปัญหากับคนอื่นมีเรื่องมีราวเรื่องทัศนคติไม่ตรงกัน ความสนใจความชอบความใส่ใจไม่ตรงกันเอามาคุยกันทะเลาะกันแบบนี้เป็นต้น นะก็ให้ขึ้นมาเตือนนะให้ใจเย็นๆนะคะ มีความฟุ้งซ่านอยู่ภายในจิตใจเพราะฉะนั้นแล้วตัวคุณเองนะคะ แสวงหาแต่สิ่งที่ดีๆแสวงหาแต่พลังงานบวกๆนะคะแล้วก็เปิดใจให้กว้างรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นเห็นไหมมันสอดคล้องกันไพ่ใบนี้แปลว่าทัศนคติไม่ตรงกันมันก็เลยงัดกันทะเลาะกันนะคะแต่พอคุณได้ไพ่พระพิฆเนศที่บอกคุณว่าให้เปิดใจให้กว้างนะคะถ้าคุณเปิดใจกว้างคุณจะไม่เจอไพ่ห้าไม้เท้าเลยนะมันจะไม่มีการเป็นห้าไม้เท้าแบบนี้จะไม่ทะเลาะกันถ้าคุณนำพลังงานดีๆเข้ามาสู่ชีวิตแล้ว prosperity ใบนี้ความร่ำรวยความสำเร็จอันล้นพ้นรอคุณอยู่นะคะ มาดูต่อข่าวดีอะไรอีกนะคะที่ชาวราศีกันจะได้รับ โอ้โห Magician เป็นไงสั่งได้การประสบความสำเร็จนะคะการประสบความสำเร็จ แบบสุดๆเลยนะคะการสื่อสารการมี sixth sense นะคะในช่วงนี้สื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ด้วยนะคะตัวคุณเองอาจจะเป็นคนที่ชอบสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเป็นคนมีเซนส์แรงนะชาวลัคนากันราศีกัน มีเซนส์แรงมากๆสามารถติดต่อสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ด้วยการเจรจามีเสน่ห์มากๆเป็นช่วงที่คุณมีเสน่ห์นะคะเป็นช่วงที่มีคนมาหลงไหลพูดอะไรใครก็เชื่อถือเป็นคนที่มีสติปัญญานะชอบอะไรที่ทันสมัยชอบอะไรที่ล้ำหน้าแบบนี้เป็นต้น ชอบในเรื่องของการสื่อสารการออนไลน์หรือว่า โลกอะไรที่มันแบบมีอะไรใหม่ๆเข้ามาแบบเนี้ยนะคะคุณจะเรียนรู้แบบนี้เป็นต้นหรือว่าเป็นช่วงที่คุณเริ่มต้นเรียนรู้อะไรใหม่ๆก็ได้นะไพ่ Magician เป็นไพ่แห่งการเริ่มต้นนะคะคุณอาจจะมีเหตุบางสิ่งบางอย่างที่คุณต้องมีการเริ่มต้นใหม่นะอาจจะเป็นการงานใหม่ ความสัมพันธ์ใหม่ ชีวิตใหม่ๆหรือว่าสถานที่ใหม่ๆก็ได้นะย้ายบ้านใหม่เริ่มต้นไปอยู่ที่ใหม่อะไรแบบเนี้ยได้หมดเลยเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าข่าวดีต่อไปที่ชาวราศีกันลัคนากันจะได้รับคืออะไรคะ โอ้โหสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาอีกแล้วอะให้พระนะคะขึ้นมาติดๆกันเลย คุณเป็นช่วงที่เซนส์แรงจริงๆหรือเป็นช่วงที่คุณปฏิบัติธรรมก็ได้นะชาวราศีกันลัคนากันคุณชอบสวดมนต์บางคนสวดมนต์ทุกวันสวดมนต์อธิษฐานจิตขอพรสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกวันนะคะ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ให้การคุ้มครองคุณด้วยนะคะคุณจะพบทางออกนะคุณจะแก้ไขปัญหาได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ guideline นะคะ เป็นอะไรที่ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ในช่วงนี้นะคะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณมากมายแล้วก็ดูแลช่วยเหลือคุณด้วยนะคะ บางคนได้เรียนรู้อะไรจริงๆนั่นแหละนะคะมีการเรียนรู้เพิ่มอะไรเพิ่มเติมแบบนี้ก็ได้เป็นคนที่ฉลาดมากๆนะคะเป็นช่วงที่หัวไบรท์สติปัญญานี่เฉียบแหลมมากๆเลยนะชาวราศีกันลัคนากันนะ โอเค ดีสุดๆนะคะ บางคนชอบทำบุญนะชอบทำบุญ มาดูต่อนะคะข่าวดีอะไรอีกนะชาวราศีกัน โอ้โหสองไม้เท้ามานะคะ บางคนไปทำออนไลน์เห็นไหมไปทำออนไลน์นะคะ หรือมีการสื่อสารทางออนไลน์ก็ได้ขนส่งหรือว่าติดต่อต่างประเทศบริษัทข้ามชาติอะไรต่างๆการงานบางคนรองานใหม่นะคะมีเกณฑ์ที่คุณจะได้งานใหม่มีคนเกณฑ์ที่คุณจะได้เริ่มต้นอะไรดีๆด้วยเนาะ นะ มาดูต่อนะคะข่าวดีอะไรอีกนะคะที่ชาวราศีกันลัคนากันจะได้รับ โอ้โหหกคทามาไพ่แห่งการประสบความสำเร็จ การได้รับการสนับสนุน ยิ่งการทำงานเป็นทีมนะคุณจะได้รับการสนับสนุนได้รับการช่วยเหลือนะคะเป็นไพ่แห่งการประสบความสำเร็จเลยนะหกคทานะคะ มีช่อมะกอกเห็นไหมล่ะช่อมะกอกแห่งชัยชนะนะคะ ดีมากๆเลยมาดูต่อนะคะ จะมีข่าวดีอะไรอีก โอ้โห Wheel of Fortune น่ะ ชาวราศีกัน คุณจะหลุดพ้นจากพันธนาการหลุดพ้นจากสิ่งที่ไม่ดีต่างๆคุณจะได้ไปอยู่ที่สถานที่ที่ดีขึ้นนะคะสังคมที่ดีขึ้นมีความสุขมากขึ้น คือเรียกว่ามันจะ perfect มากๆเลยนะ ด้วยบุญกุศลของคุณที่คุณทำไว้ด้วยแหละนะชาวราศีกันบุญจะให้ผลกุศลจะให้ผลนะคะจะส่งผลให้คุณสุขสบายมากขึ้น มีชีวิตที่ประสบความสำเร็จ มีเงินทองมากขึ้นจับจ่ายใช้สอยเรียกว่าไม่ลำบากเลยอะนะ จะไม่ลำบากจะสบายสบายมากขึ้นเลย เห็นไหมล่ะไพ่ใบนี้ก็ร่ำรวยแล้วอะ สุดยอด มาต่อนะคะ ข่าวดีอะไรอีกนะคะ โอ้โหเงิน9เหรียญ คุณจะเอาอะไรเนี่ยนะคะการเงินคุณก็ประสบความสำเร็จ แปลว่าสิ่งที่คุณอธิษฐานนี่นะชาวราศีกันบางคนอธิษฐานขอให้ได้เงิน มีเงินเยอะขอให้รวยขอให้มีความสุขขอให้ประสบความสำเร็จขอให้พ้นจากทุกข์ยากอุปสรรคต่างๆเนี่ยคุณขอให้หลุดพ้นนะ ชอบอธิษฐานขอพรนะเนี่ยชอบอธิษฐานจิตสื่อจิตกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่บ่อยๆนะชาวราศีกัน โอเคมาดูข่าวดีอะไรอีกนะคะที่คุณจะได้รับ อู้10ถ้วยอ่ะคุณมีแต่ไพ่ดีๆอ่ะ9ถ้วย10ถ้วยนะคะ9ถ้วยแล้วมา10ถ้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินที่มันมั่งคั่งร่ำรวยนะคะขอให้มีความสุขจริงๆเนี่ยเป็น10ถ้วยขึ้นมาเลยนะคะ10ถ้วยเป็นไพ่แห่งความสมบูรณ์แบบจริงๆนะคะสมบูรณ์แบบชีวิตสมบูรณ์แบบทุกอย่างอะคำว่าสมบูรณ์แบบคือไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงานการเงินและความรักคุณดีหมดเลยนะชาวราศีกันนะคะโอ้แม่หมอก็ ดีใจด้วยนะคะดีใจด้วย ขอให้คุณมีความสุข สิ่งใดที่คุณทำดีแล้วนะคะขอให้คุณทำดีต่อไปเนาะเพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแล้วก็ความดีของคุณนั่นแหละนะคะส่งผลให้คุณมีความสุขแล้วก็ คุณอธิษฐานจิตขอพรอะไรเนี่ยคุณก็สมความปรารถนาด้วยนะคะชาวราศีกันนะ โอเคมาดูต่อนะคะ ข่าวดีอะไรอีกที่ชาวราศีกันจะได้รับ มา โอ้โห Star มีชื่อเสียงอีกต่างหาก <laughs> ไพ่อันเนี้ย The World ก็มีชื่อเสียงนะ Star มีชื่อเสียงมีเสน่ห์ ไพ่เสน่ห์ขึ้นมาหลายใบมากๆนะชาวราศีกันเป็นช่วงดึงดูดมากๆคุณดึงดูดความรักดึงดูดเงินแล้วก็ดึงดูดความสำเร็จนะแม่หมอบอกเลยว่าชาวราศีกันนี่ดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นอะไรที่มันดีๆอะไรที่มันสุดยอด perfect เป็นช่วงที่มีความสุขทีเดียวเลยนะ10ถ้วยมากับ The Star แบบสุขแบบสุดๆแบบโคตรมีความสุขเอางี้ละกันนะโคตรมีความสุขแล้วก็มีความหวังใหม่ มีความหวังใหม่แล้วก็ ถ้าใครเจ็บป่วยหรือว่ามีความทุกข์ทางจิตใจคุณจะเยียวยาได้ คุณจะเยียวยาจิตใจคุณได้นะคะ มีความสุขมากๆบางคนอยู่ในช่วงพักผ่อนไปพักร้อนไปเที่ยวแบบนี้เป็นต้นนะเป็นช่วงไปเที่ยวไปพักผ่อน มาขอดูเพิ่มเติมนะคะข่าวดีอะไรที่ชาวราศีกันจะได้รับแน่เรื่องเงินไพ่บอกว่าเก็บเงินบ้างนะจ๊ะใช้เงินเยอะป่ะเนี่ย นะเป็นช่วงที่ใช้เงินไปกับความสุขไงนะคะความสุขอะไรที่เป็นความสุขคุณใช้เงินอะไรแบบนี้นะคะเก็บเงินบ้างนะไพ่ขึ้นมา4เหรียญ หรือว่าบางคนชอบอยู่กับตัวเองก็ได้นะมีโลกส่วนตัวสูงเลยนะเนี่ยใช่คู่กันแบบนี้ขึ้นมาไพ่เป็นโลกมีโลกส่วนตัวสูงนะคะ เป็นพวก บางคนเก็บเนื้อเก็บตัวชอบอยู่กับตัวเองชอบอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือสี่เหรียญขึ้นมาอีกในหนึ่งก็คือจะมีเงินเก็บด้วยหรือว่าวางแผนเกี่ยวกับในเรื่องของการเก็บเงินได้ด้วยนะคะ มาดูต่อ ข่าวดีอะไรอีก โอ้โหสามคทา การขยับขยายมาทั้ง2คทา3คทา6คทา การขยับขยายขยายธุรกิจ การงานก้าวหน้าก้าวไกลมองเห็นโอกาสมองหาโอกาสบางคนของานได้งาน บอกเลยอธิษฐานจิตขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณได้นะของานขอคุณได้งานขอความสำเร็จคุณได้ความสำเร็จขอเงินคุณได้เงิน รวมไปถึงความสุขอะไรด้วยนะคะทุกสิ่งทุกอย่างนะมาดูต่อนะชาวราศีกัน โอ้โห Lover โอ้ยอิจฉาราศีกันย์จังเลยอะ Lover ในเรื่องของความรักไพ่นี้ก็เสน่ห์อีกนะเสน่ห์ดึงดูดแบบมหาศาลนะคะในเรื่องของความรักคุณจะเจอความรักจะเจอเนื้อคู่คู่ที่เป็นพรหมลิขิต คู่แท้นะคุณจะเจอคู่แท้คู่พรหมลิขิต หรือจะมีคนเข้ามาให้คุณเลือกก็ได้นะคะคนโสดจะหายโสดเลยนะ หายโสดเลยนะเนี่ย นะคะ10ถ้วยก็มานะ The World ก็มานะคะ แล้วก็ ให้ Lover บางคนมีคนเข้ามาให้เลือกหลายคนด้วยนะ Lover มามันเป็นทางเลือกมันเป็นไพ่เข้ามาแบบหลายคนนะมันไม่ได้แบบบางทีไม่ได้เข้ามาคนเดียวนะจ๊ะนะคุณจะมีคนเข้ามาให้เลือกมากหน้าหลายตารูปร่างหน้าตาสวยหล่อแบบนี้เป็นต้นนะจ๊ะ มา ข่าวดีอะไรอีกนะคะ เงี้ยว8ถ้วยนะคะ8ถ้วย บางคนเพิ่งหันหลังให้ความรักบางคนเพิ่งมีเกณฑ์เดินออกจากความสัมพันธ์ความรักมานะคะ หรือว่าบางคนกำลังอยู่ในช่วงห่างกันกับคนรักก็ได้นะคะมันจะมีได้2กรณีนะเลิกกันแยกกันอยู่หรือว่าห่างกันออกมาแบบนี้นะคะห่างอยู่ไกลกันแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะเป็นช่วงไกลกันกับคู่รักไกลกันกับครอบครัวอยู่ไกลครอบครัวอยู่ไกลคู่รักหรือว่า แยกกันอยู่สักพักหนึ่งอะไรประมาณนี้นะหรือว่าบางคนเลิกกันไปเลยก็ได้นะ เรายังไงต่อมาดูข่าวดี ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาอีกแล้วนะคะ คุณอธิษฐานจิตได้แน่ๆเลยเพราะว่ามันมีคุณเซนส์แรงมากๆเลยนะชาวราศีกันลัคนากัน บางคนได้ศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับศาสตร์จิตวิทยาได้ด้วยนะคะเกี่ยวกับในเรื่องลึกลับเรื่องจิตวิญญาณเรื่องหมอดูโหราศาสตร์ ยิปซีหรือว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะบางคนทำเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยนะ หรือบางคนไปศึกษาเรียนรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องจิตวิญญาณการนั่งสมาธิการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานแบบนี้ได้ด้วยหรือบางคนบวชนะมีเกณฑ์ขอพรในเรื่องของการบวชแบบนี้ก็ได้นะ นะคะแล้วก็ระวังในเรื่องของความรักที่เป็นความลับความรักที่ไม่เปิดเผยอันนี้ไพ่ออกมาเตือนด้วยนะคะในอีกแง่หนึ่งก็คือไพ่เตือนนะ ไพ่ ความรักที่มันมีตัวเลือกความรักที่มันไม่เปิดเผยนะคะมีเกณฑ์ที่จะเดินออกจากกันมีเกณฑ์ที่จะจากกันเลิกกันแบบนี้เป็นต้น นะอันนี้ไพ่ออกมาบอกเตือน นะคะ มาดูต่อใบสุดท้ายแล้วนะข่าวดีที่ชาวราศีกันย์จะได้รับ โอ้ ตึกพังนะคะ อย่างที่บอกนะคะ อะไรที่มันเป็นความรักที่ลับๆแอบคบ รักไม่เปิดเผยแบบนี้สุดท้ายมันจะพังไพ่ออกมาบอกมาเตือนนะคะ ว่าอย่าไปทำอะไรผิดๆนะใครที่เขามีครอบครัวแล้วมีสามีแล้วมีลูกมีเมียแล้วนะคะ สุดท้ายมันพังนะคะมันจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเลิกกันนะ เพราะฉะนั้นอย่าไปทำนะคะนี่ไพ่ก็ขึ้นมาเตือนความรักอะไรที่มันคบซ้อนคบหลายคนมีตัวเลือกแบบเนี้ยสุดท้ายเลิกกันสุดท้ายพังอันนี้คือไพ่ออกมาเตือนนะคะโอเคก็ประมาณนี้นะคะชาวราศีกันเนาะสวัสดีปีใหม่แล้วก็ขอให้คุณมีความสุขมากๆนะคะรับปีใหม่มีโชครับปีใหม่คุณรวยอยู่แล้วล่ะแม่หมอดูนะมีแต่เงินมีแต่ทองมีแต่ความสำเร็จนะคะเพราะฉะนั้นขอให้คุณมีความสุขมากๆแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะขอบคุณมากสวัสดีค่ะ